4 เกียน40เที่ยวที่แล้ว เที่ยวนี้4 เกียนเทิร์นตลอดอะคันนี้ดู ไปครับ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับวันนี้ไปเกี่ยวนาเพื่อนเมธนะครับ33 ไร่ครับ พายุเข้าครับวันนี้พายุฤดูร้อนครับ นี่ครับดูครับ ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วนะเนี่ย ครึ้ม หมอกแล้วเมื่อคืนมีลมมาหน่อยแต่ไม่มีฝนครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานนะครับ ก็ไปครับเราส่งอันนี้ก่อนเดี๋ยวจ้าบอมตามมาครับ ไปเก็บเครื่องที่นา นี่ดูอากาศเลยครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นฝุ่น PM หรือเปล่ามันไม่ใช่หมอกนะครับแต่มันขาวลงมายันพื้นแล้วเราก็หายใจเข้าไปอ่ะดูดิ ผมยังรู้สึกอึดอัดเลยมองดูเหมือนแบบมันมองไม่เห็นท้องฟ้ามันก็เหมือนเราอยู่ในลูกโป่งเนี่ยอะไรสักอย่างมันดูแบบ ดูอึดอัดอะมองมันไม่แจ่มใสอะครับ ไปเดี๋ยวกลับไปรับรถครับสวนทางกับรถลากเรา รถลาก2 คัน ทันอยู่มั้ง ไพบูลย์ด้วยครับ อ๋อพี่บกครับ นะครับวันนี้อาจารย์เอกไปเที่ยวด้วย วันนี้วันจันทร์ หยุดจันทร์อังคารอาจารย์เอกอะ ไปครับเดี๋ยวเจอหน้างาน
โอ้น้องโอขับลากกิ่งไม้มั่งเฮียลนไปเขาแล้วนะ
<laughs>
ตาย โอ้ หนูลากต้นไม้มา
ครับ
โอ้ขับลากต้นไม้กันตัวเฮียหล่นใส่มาน่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยากกินแกงหนูที่เอาน้ำหมูทำอ่ะ
33 ไร่ครับรถปิกอัพลาก2 คัน อ๋อรถลากหน่อย นี่ครับดูกระทงนี้ครับ แน่นปึกเลยข้าวนาดำกข85ครับเนี่ย ข้าวงี้ไงก็ไล่ละเกียครับ นาเพื่อนผมทำนา กลับ จากอะไรไปทำงานพิโลกแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ทำนา ข้าวดีจังเลยอะ เต็มแล้วนะอุ้มแรก โอ้กระทงปลายโลมครับนุ่น โหไปแล้ว แป๊บเดียวเอง โน่นรอควันบดเลยนนควันขึ้นฟ้าเลยครับ อือหือ โอ้ ควันโชยเลย
ขอคาถาหน่อยพี่
เยี่ยม
ไป
ขึ้นเลยเอ๊ะขึ้นเลย
โอเคครับเมื่อกี้แหมล่อดิ้นหลงกันซะเป็นพักๆเลย ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้ที่หลังเนาะ อันนู้นอ่ะอันหลมเหนียว เอาเรื่องนี่โอ้โหคิดดูเราดิ้นหลมกันจน บาส คลองโนนเอาฉายาอะไรดีนะคิดก่อน เดี๋ยวค่อยคิด <laughs> จนบาสนี่เกี่ยวโผเลยอะ เฮ้ยเมธอันนี้อันเดียวไม่ได้ที่เกี่ยวอะ ได้อุ้มเลยเหรอ ถึง2 ไร่แล้วเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ถือว่า
แค่นิดเดียวเนี่ย
น้ำขาดดี
เออดีว่ะ2 เกียร์เลยใกล้2 เกียร์เลยเพื่อน
พอแบบ
นี่ เดี๋ยวคุ้มแรกนี่ตะจ่อยขาเดฟด้วยมาโอ้โห ตูดเต็มกางเกง เที่ยวแรกครับผม3 เกียร์ปลายๆอ่ะ
น้องปวดขี้แล้ว
ฮะ
น้องปวดขี้ไปแล้ว
เอ้าเฮ้ย
กระตุกลมเยอะเกินนะ
เออเก่งต้องโลมาดิ <laughs> จับใจ นี่ครับมาแล้วครับ เต็มอีกครับเที่ยวสองนะครับจำไม่ได้แล้วครับเมื่อกี้อุ้ม สามอุ้ม สี่อุ้มสี่อุ้มไปแล้วครับสี่อุ้มคารถ เฮ้ย แล้วจ่อยเอาไปสองอุ้ม สามอุ้มอุ้มที่สี่นี่ที่สี่ที่จ่าบอมนี่ เดี๋ยวรอฟังราคาครับ ดีนะโลบแค่กระทงปลายกระทงเดียวไม่งั้นแย่แน่เลยครับ นี่ผมทำให้พี่เล็กมาช่วยลาก ไม่ทันแน่ ไปครับ เที่ยวที่โอ้แต่ผมรอแล้วแปะเลย นู่นครับ คันแม่แก่เราก็เกือบจะโผล่อีกแล้วนะครับ พี่เล็กก็สวยสวยสวยๆนะพี่ 9,000 กว่า
15,000สวยๆ 9,000 9,100
นู่นน่ะ เดี๋ยวดูนี้
9,200ครับตอนเนี้ย
ว่า ถึง 9,200 ลงสีใหญ่ไพบูลย์ ว่าไม่ต้องใส่แล้วพอแล้ว เยอะจัด พี่บกก็ไม่เคยขับรถหนักด้วย ค่อยๆไปเถอะ
แม่งเลย เต็มที่เลยอะ
เต็มแปะอ่ะ โอ้โหกระเด้งกระเด้งกระเด้ง นี่ครับใครจับบอมลงมาเก็บ นี่ฮะ รอยที่ผมจัดเอาไว้ เป็นไงครับ เหนียวหนับ เหนียวนะครับ ที่จะไม่ขึ้นจะขึ้นไม่ขึ้นคือทางบนตรงหัวนู้นแข็งใช่ไหมแล้วตรงนี้ลึกกว่าก็จะเหมือนเราไต่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ ดูนะรอยโอมาเลยกระจึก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 ไปเลยก็ เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวแทงเข้าไปครับ อู้มันมีตรงนู้นนะลำบากหน่อยเดี๋ยวให้จ่าบอมนี่แหละ ช่วงล่างเขาโยงหน่อย ช่วงล่างเขาสูงกว่า แล้วเครื่องเขาใหญ่กว่ากำลังเครื่องเขาดีกว่าผมตอนเนี้ย มันโดนไปเอียงทะเลนั่น นะครับจ่าบอมแทงเข้ามาฮะ โอ้ย เละ เดี๋ยวรอดูตอนเสียบครับ โอ้โห โหลดเลยโอ้ย เอาสิ มาลอยแปะมาเลย แบบนี้ตั้งแต่ ทางในประจูนไปใหม่ก็โอ้โหแรงเลยเมื่อก่อนแหนะบอดแหนะหมด ทำชาวนาไปใหม่ก็ จบเลยครับ หยุดตลอดเลยครับตูดด้อยไปแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวข้าวเป็นเกียร์แล้วเดี๋ยวให้เกี่ยวไปเติมให้พี่เล็กก่อนพี่เล็กรออยู่เดี๋ยวให้เกี่ยวนี้ไปเลยแล้วขึ้นไปเทพี่เล็กแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวขายก่อน อันเนี้ยเสียเวลาเอาไว้เวลารถลาก3 คันไปขายข้าวทั้งหมดเราก็เดินมาเสียบ โอ้ แทบขาดใจ นี่ มาจดแล้ว แม่หนึบจริง <laughs> ผัดไทยกินแล้ว
เมื่อวานกลับกันมืดเหรอ
เขาบอกกะเพราเนื้อแท้
มืดเลยพี่
แล้วขับตามตูดอยู่นะ
หมู เนื้อ 25% ด้วย
เฮ้ยน้ำผมไปรับตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมากัน
รอรถลากข้าวมีน้อยไปขายนู่นเนาะสามคาบหน่อย
เดี๋ยวขับแล้วถ้ากินไม่อยู่จริงเลยกินไม่อยู่ไหม
มันเลือกเอาไว้
มันพริกอ่อน แล้วก็อันนี้เนื้อ
8,400เมื่อกี้ลากไปเท่าไหร่นะแล้วจะเอาไป4 เกียร์เท่าไหร่
4 เกียน36ถัง
โอ้โห แล้วขึ้นไอ้ตรงเนินนั้นไม่ขากขากเลยนะ
ฮะ
ที่เนินในโกดังอ่ะ มันเตี้ยขนาดนั้น
เอกข้าวรถตะกั่วเนาะ
นี่โอ้คุยเส้น
ข้าวรถตะกั่วเพื่อน
ไอโอมขี้ใส่ในอุ้งไว้อ่ะ
มึงนั่นแหละทำรถติดอะไรยี่หาย เอาเหี้ยมาขึ้นรถได้
อ้าว
ครับปูน นี่ มาแล้ว เอาดิ เออนี่อ่ะโอ้โหเต็มที่ ไปครับมาเดี๋ยวผมถอยรถให้เขาเทข้าวก่อน แล้วจ่อยล่อไป4 เกียร์30สุดยอด 84ราคานะครับ เอาอีกก้าวจอย เอาอีก นายไม่เดินหน้าขึ้นมาอีกอะ เดินขึ้นมาได้อะ เอ๊ะเที่ยวที่เท่าไหร่วะเนี่ยเที่ยวที่4ดิ นะครับมากันนามือ นี่ครับลุงไทยมาแน่นอนครับลากเข้ามาเลย เอาเรื่อง นี่ก็จะมาเกี่ยวของเจ้าข้างๆเพื่อนผม รถเซียนโนก เอาเรื่องเอาดิ เครื่องมิตซูครับวิบเลย ว่าไทยเก่าจริง ผมอยู่ ไทยสุดยอดอยู่แล้ว ครับ ฮะ <laughs> ก่อนเขาจะถิ่นเลยดิ บน พอดีแน่เขารู้เขา เอ้ นี่ เดี๋ยว
รถยางเรียนอย่างเดียว
เอ้
โอ้โห
เรียบ
ไม่จุดฟังเลยแม่
มาแล้วพี่โบ นี่ครับมาชันกันเลย เกี่ยวยังเหลืออีกเยอะครับนู่นอ่ะ ได้ดี เมื่อกี้พี่บกก็ได้8,400แล้วก็เอาไปก็เท่าไหร่3เกียร์91อ่ะขาด9ถังพอ4เกียร์เลยครับที่เอาไปอ่ะ พอได้เลย ลมเริ่มโยกครับลมเดินนี่ครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวให้จานเอกแย่ลง
เอกไปแย่ลม
มันก็หล่อ น้ำมันไม่มีในนาแต่ว่ามันทางล่าง
ไป สามเกียร์เก้า
เอ๊
โอ้รถเบาร้องกับกู
กลับลำ วันนี้พวกเยอะ ใส่นู่นเลย ฮะ อ้าว
วินแล้ววิน
เวทมาส่ง
8,600
โอ้ย8,600ว่ะ อีเกียแล้วพี่ลากไปอ่ะ
378 2
โอ้พอได้ ราคาขยับขึ้นแล้วจาก8,400เป็น8,600นะครับโอเคเสร็จแล้ว นี่พี่เล็กรอไปแล้วอุ้มหนึ่ง อันนี้ประโคนหลุด
แกธรรมดาก็ได้มั้ง
โอ้โหฉีก
ครับ
บรรยากาศได้
เปล่าหมูพี่อ่ะ เลี้ยงไว้ดูสวยงามเปล่า ไปต่อ โดนพี่บอมเลยที่บ้านพี่บอมกินข้าวอยู่
เฮ้ย
ฮะ
การลูกน้องมึงล่อผัดไทยกุ้งสดไปสองแล้ว
นี่
บอกพี่มันต้องเผื่อ
ดูครับบาสเปลี่ยนเกี่ยว อากาศดีครับ ไปเอกจอยไปเอกไปเอก เอกไปเอก อ๋อ ช่วยกันจะได้ไว โอเค ราคาเพิ่มป่ะพี่เล็กได้8,600คน
หายเขียวปีได้8,100เองไง
อ้าวอะไรอ่ะ แล้วได้4 เกียนกว่าป่ะ
4 เกียน40
โอ้ทำไมมันขึ้นเรื่อยเลยอ่ะ4 เกียน40อ่ะ โอ้แต่จ่อยไปโหดอ่ะ เอาเรื่อง โอ้4 เกียน40เต็มอีกครับ ฮะ
450
สำหรับเพื่อนไล่ละ600กันเองทั้งนั้น
นาปีแท้ๆ
<laughs> หนึ่งตอนนั้นตูเหี่ยว
เหลือค่าเช่าค่ารถ
กินนม
ค่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
แม่ พอเลิก ร้อน
เอ้ยชิบหายเดี๋ยวกุ้
โอ้
งจุกกองหอยน้องกูล่อผัดไทยกุ้งสดไปแล้ว
เอาดิ
4 เกียน40เที่ยวที่แล้ว เที่ยวนี้4 เกียนเทิร์นตลอดอะคันนี้ดู ไปครับ โลก็รออุ้ม2รอเหลืออีกแต่ยังไม่ได้ไปแย่โลมเลย เดี๋ยวเอาอีกสักอุ้มค่อยไป เด้อครับนาเพื่อนเบนเหลือแค่นั้นนะฮะ เห็นนู่นครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมกำลังจะไปแย่ลงกับจ่าบอมเลยครับ นู่นครับ คู่กับมโน ไปครับ มันแน่ฮะ ตรงนู้น นี่ครับแค่เดินยังลำบาก เนี่ย พอโดนลมโดนแดดแล้ว เหนียวดิครับ นี่ รูอันนี้หลุมเมื่อเช้า หวันบด ไอ้ลึกอะไม่ลึกหรอกครับแต่มันเหนียว ดูครับนะ ยับ เหนียวจริงครับดูดิ ถ้ามีน้ำซะน้อยนะ ก็ท่า โอ้ โอ้โห เหนียว อย่างนี้ทั้งพื้นแล้วพอคุณเอ้ย นี่ครับเขาก็จะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็จะเป็นอุ้มซะมั้งเนี่ย อ๋อบาสลืมตีฟางไปแล้ว85ดีจริง ที่เกี่ยวมาที่เห็นได้ดีๆกันก็มี85กับเบอร์20นะครับชาวบ้านนะ ก็ได้ไป8คันรถไปแล้วนะครับ อันนี้คันรถที่9น่าจะอยู่ราวๆประมาณใกล้ๆ3เกียนเนี่ย คันแดงก็ใกล้จะโผล่ครับ คันนี้ก็ เดี๋ยวดูของจ่าบอมดิ1เกียน ยังไงไล่ละเกียนครับอาจจะเกินนานนิดๆถือว่าพอได้เลยแหละ32 ไร่นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วย ก็เดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ5 เที่ยว 9 เที่ยว เกินนานแล้วเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยรถเที่ยวนี้เนี่ยยังเหลือเนี่ยบาสยังไปยืนอุ้มได้อยู่เลย เอาเรื่องครับสุดยอดดีใจกับเพื่อนผมด้วย ทำนาเขาถ่ายทำนาครั้งแรกเนี่ยแต่เขามีคนช่วยพวกป้าพวกคนรุ่นใหญ่เขาคอยประคบประหงมดูแลอยู่ ถ้าไม่มีประสบการณ์เลยอย่าทำจริงๆมันเจ๊งอ่ะถ้าอยากทำเราต้องศึกษาดีๆ ถ้าเฮะฮะไม่มีประสบการณ์เลยจะมาทำเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะได้ดีแล้วเราควักทุนออกไปใช่ไหม โอเคครับเสร็จแล้ว